สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock Signal กับหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ
เป็นประจำทุกสุดสัปดาห์แบบนี้อยู่กับพี่จอยโสภาและทีน่าสุพัฒกิจนะคะ ในสัปดาห์ที่หุ้นไทยอึดอัดเหลือเกิน
เราก็อึดอัด
ทำไมอ่ะอ้วนขึ้นเหรอ
<laughs> ไม่ใช่เราก็อึดอัดทั้งในเรื่องของการวางกลยุทธ์ไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
หุ้นไม่ไปไหนเซ็ตไม่ไปไหนจะลงก็ลงไม่แรงจะขึ้นก็ขึ้นไม่แรงขึ้นไปก็โดนขาย
อืม
เรายังไม่ทันได้ขายเลย
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีตัวเลขเศรษฐกิจออกมาค่อนข้างเยอะ ซึ่งแต่ละตัวเลขเนี่ย
ดีไหม
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไงไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ยังไงก็ตามภาครัฐ แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยก็พยายามออกมาบอกว่าเอาหน่าไม่เป็นไรที่ผ่านมาไม่ดี เดี๋ยวต่อไปจะดีเอง
เราต้องมั่นใจ
เราต้องมั่นใจ
แล้วกริสจ่ายเงินได้ไหม
กรีซเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวรอโยนหัวก้อยกันวันอาทิตย์ที่เขาจะคุยกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าทางกรีซเขาบอกว่าเขาเนี่ย
จ่ายได้
จ่ายได้ชัวร์แต่ทางยูโรโซนบอกว่าอะไร
แต่ ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปโยนหัวก้อยกันอีกทีหนึ่งวันอาทิตย์นี้ต้องรอติดตามเหมือนกันเพราะสัปดาห์หน้านะ
โอ้ย ทำยังไงดีทำยังไงดี
สัปดาห์หน้ามี GDP สหรัฐเขาพูดกันไปแล้วใช่ไหมก็ต้องมาดูว่าแล้วจะยังไงจะขึ้นดอกเบี้ยหรือจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยคุณเจเน็ตก็ยังงงๆอยู่ดี
ขึ้นปีนี้ไง
เอาเหรอไม่ชะลอแล้วนะ
ไม่ขึ้นปีนี้ไงแต่ว่าจะเดือนไหนไม่รู้
อ๋อโอเคสถานการณ์การลงทุนมันงงๆแบบนี้เนี่ยสงสัยต้องไปพึ่งสามหนุ่ม
ถูกต้องค่ะ ให้เขาช่วยคลายความเครียดสักนิดนึงแล้วที่สำคัญก็คือคลายความเครียดแบบมีกลยุทธ์
ถูก ใช่จะได้รู้ว่าเอ๊ะจะเข้าสู่เดือน 6 แล้วเนี่ยเราจะเอายังไงกันต่อดีสำหรับพอร์ตหุ้นของเราไปติดตามได้ในช่วงของรวย
ค่ะ
Special ค่ะ
พบกับรายการ Stock Signal
ช่วงรวย Special
รอบรู้วิเคราะห์และแยกแยะไปกับพวกเรานะ
ก็มาอัปเดตการลงทุนหน่อยว่าเป็นยังไงตลาดช่วงนี้โอ้โห
โอ้ โอ้โหนักลงทุนต้องเข้าวัดนะคุณปิ๊ก
เข้าสิวันจันทร์นี้วิสาขะ
<laughs> วันหยุดวันหยุดอ๋อตลาดปิดใช่ไหม
วันหยุดมา อย่าจะเพิ่งตื่นมาวันจันทร์แล้วจะมานั่งรอเทรดไม่ได้นะวันจันทร์นี่หยุดนะฮะ
จริงๆตลาดช่วงนี้เสี่ยงไหม
มันเสี่ยงมาตลอดนะฮะเสี่ยงมาตลอดใช่
จริงๆตั้งแต่ต้นปีแล้วนะที่เราบอกว่าเสี่ยงนะแต่จริงๆช่วงนี้ก็โอ้โหมีข่าวร้ายกระหน่ำอย่างแรกเลย
ครับ
Q1 ออกแล้วงบไม่ค่อยดีเราพูดกันมาตลอดใช่ไหม
อ่า อ่า ครับ
ช่วงนี้ก็โอ้โหข่าวร้อนแรงบนหน้าหนังสือพิมพ์ก็กลุ่มทีวีดิจิตอลใช่ไหม
โอ้ก็จะมีบางช่องอาจจะไม่จ่ายนะ
ก็เขาบอกว่าขาดทุนทำไปก็ขาดทุน
ก็ตัวเลขออกมาจริงก็ไม่ค่อยดีนะหลายตัวเพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะกว่ารายได้
ใช่ ใช่
โอ้โหเสี่ยงไหมขนาดเรื่องกลุ่มอุตสาหกรรมยังเสี่ยงเลยนะ
โอ้ตอนก่อนเข้ามาเป็นไง
ทุกคนแบบคึกคักคึกคัก
โอ้โหคึกคักมากกลุ่มนี้
อยากประมูลฉันต้องเอาให้ได้ใช่ไหม
อันนี้เราเป็นความเสี่ยงราย sector
อืม
เพราะงั้นเนี่ยการลงทุนจริงๆก็ต้องมีการ
ใกล้ความเสี่ยงหน่อย
กระจาย ไม่ใช่ว่าแต่การ sector อย่างเดียวนะตลาดหุ้นไทยเนี่ย
จริงๆตลาดหุ้นช่วงนี้เนี่ยเราเรียกว่าตลาด Sideway
โอ้ถ้าเอาลงทุนตั้งแต่ต้นปีมาปัจจุบันนี่ตลาดหุ้นไทยนี่ขี้เหนียวนะ <laughs> ไม่ได้ผลตอบแทนเลยนะ
ก็ sideway ก็คือเส้นมันนอนเส้นมันนอนคือแบบว่าตลาดไม่มีช่วงต่างราคาให้คนทำกำไรใช่ไหมคุณปิ๊กแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดดูเราไม่รู้ว่าจะ
ครับแต่
sideway นานขนาดไหนแต่อย่างยกตัวอย่างอย่างจีนใช่ไหมช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหคุณปิ๊ก
ครับ
sideway มานานไหม
โอ้โหก่อนหน้าที่ปีที่แล้วเนี่ยก่อนที่จะขึ้นมานี่นะใช้มา5
ก่อนที่จะขึ้น
ปีสิถ้าได้มั้ง3 ปี5 ปี 5
เสร็จ 5 ปี
ไซด์กันนานเลยนะคุณปิ๊ก
ปี ไซกันนวลนี่ <laughs> นอน
5ปี
นอนเลยนะ
ไซเว
5 ปีนี่คือลงด้วยนะ
นอน
ลง
ค่อย
ลงด้วย
ด้วย
มานอนปีหนึ่ง
แล้วค่อยมานอนปีหนึ่ง
ลงมา4 ปี
โอ้โห
นะครับตอนนี้เราก็เลยจะพูดถึงว่าจริงๆนักลงทุนจะประสบความสำเร็จได้เนี่ย
เนี่ย ครับ
ต้องมีการกระจายความเสี่ยงใช่ไหมคุณปิ๊ก
เขาเรียกว่า diversify อย่าเก็บไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียว
ทำไมคุณปิ๊ก
เดี๋ยวมันตกแตกนะ
ไม่เค็มเหรอ
ไม่ เดี๋ยวมันแตก
เดี๋ยวมันแตกเดี๋ยวมันแตก
ต้องกระจายวางไว้หลายๆที่หน่อย
นะครับที่จริงเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็คุณจะเห็นว่ากองทุนออกหลายๆประเทศเลยใช่ไหม
ตอนนี้เนี่ยตลาดไม่ใช่ว่าตลาดหุ้นไทยอย่างเดียวนะมีไปโอ้โหไปจีนไปญี่ปุ่นไปอเมริกาไปยุโรป
เยอรมัน เยอะเลย
เยอะทีเดียว
นะครับเพราะว่าตลาดหุ้นไทยถ้าเกิดปีนี้ผลตอบแทนไม่ดีหรือว่านอนทั้งปีเลยนะครับเราก็อาจจะเห็นภาพว่าต่างประเทศเริ่มดี
ครับ
ผลตอบแทนโดยรวมของพอร์ตจะดีขึ้นไหมคุณปิ๊ก
เพราะแต่ละประเทศเนี่ยการขึ้นลงของดัชนีตลาดหุ้นนะของหลายประเทศมันไม่ได้ไปพร้อมกันน่ะ
อืม อ่า
เดี๋ยวประเทศนู้นดีประเทศนี้แย่เราก็ต้องมีการกระจายสินทรัพย์การลงทุนของเราไป
นะครับก็วันนี้ก็พูดถึงพี่นิดว่ามาคุยกับพี่นิดว่าตลาดต่างประเทศเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างโดยเทรนด์
ครับ
บอกว่าเอ้ยตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยอู้อึดอัดอึดอัด
เริ่ม ดูตลาดหุ้นไทยก่อนไหม
เมืองนอกเขาอึดอัดกันบ้างหรือเปล่า
นะครับ ตลาดหุ้นไทยทำไมอึดอัดขนาดนี้พี่นิด
เรามาดู
ครับก็โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราดูว่าตลาดไหนน่าลงทุนหรือเปล่า
ครับ
อย่างแรกที่เราดูก็คือว่า valuation เป็นไง
อ่า
ถูกแพง
วัดความถูกความแพงกัน
นะครับแล้วก็มองไปข้างหน้าเนี่ยมันมี
นะครับ
story อะไรไหม
อืม
ที่มันจะทำให้ตลาดนั้นเนี่ยดูดี
ครับ
สำหรับการลงทุน
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเวลาเรารอข่าวเนี่ยว่าเอ้ยตลาดหรือหุ้นก็ตามตัวไหนน่าสนใจเนี่ยนอกเหนือจากบางคนดูเทคนิค
ครับ
fundamental ก็อาจจะดู valuation ดูงบการเงิน
Valuation งบการเงิน
แต่สิ่งที่เราอยากเห็นก็คือการอัปเกรด earning
อืม
การปรับประมาณการของนักวิเคราะห์
อืม
ตรงนี้สำคัญ
อืม
เพราะว่ามันทำให้ ราคาพื้นฐาน target ของตลาดเนี่ยมันสามารถขยับตัวขึ้นได้
ไปด้วยกันได้นะครับที่จริงเนี่ยยกตัวอย่างนะในตลาดทุนเนี่ยจริงๆเป็นตลาดลงทุนเพราะว่าคนเงินเยอะๆก็กองทุนใช่ไหมคุณปิ๊กใหญ่ไหม
โอ้ใหญ่สิ
โอ้
โตมาเรื่อยใช่
พวกนั้นเขาอาจจะใช้เทคนิคน้อยใช่ไหมถูกป่ะ
ก็เขาลง fundamental เป็นหลักนะ
fundamental เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมๆตลาดทุนคือตลาดลงทุนเพราะนั้นทำไมพี่นิดนึงบอกว่า
ใช่
ทำไมเราต้องดู PE
อืม
ความถูกความแพงของตลาด
ใช่ ใช่ครับ
เพราะว่าผู้จัดการกองทุนก็คิดแบบเดียวกันแหละ
อืม
ก็จะต้องหาของดีราคาเหมาะสมหรือถูกลงมาหน่อย
นะครับ
อืม
นะครับ
ลองดูของตลาดไทยเป็นไงพี่นิด
ตอนนี้เป็นไงคุณพินิจ
ครับ
อ่า
ตลาดไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่าโซนที่เราบอกว่าอึดอัดอึดอัดเนี่ยนะครับ
สีฟ้าฟ้า
อืม
เป็นเพราะว่า valuation ของตลาดไทยเนี่ยมันอยู่โซนใกล้ๆเส้นสีฟ้า
แพงใช่ไหมพี่นิด
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเขาบอกว่าโอ้โหจุดที่เป็น sweet spot เลยนะ
โอ้โห
sweet spot เลยนะ
ก็คือเราอยากซื้อตรงนี้ใช่ไหม
ของถูกนี่
ของถูก
เราอยากซื้อตรงนี้แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราซื้อหุ้นเนี่ยเรามักจะรอจนมีข่าวดี
ครับ อืม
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 นะครับซึ่งจริงๆแล้วบางครั้งเนี่ยราคาหุ้นอาจจะนำไปแล้ว
อืม
ตลาดหุ้นอาจจะขึ้นไปรับแล้ว
ขึ้นไปรับรอแล้ว
เรามักจะมาซื้อกันตรงนี้
โอ้โห
โอ้โหจุดนั้นเขาเรียกจุดอะไรฮะจุดแพง
จุดแพง
วัดด้วยอะไรฮะพี่นิด
นะครับอันนี้ก็คือมูลค่าของตลาดเมื่อเทียบกับกำไร
อ่า
อืม
นะครับอันนี้ในกรณีที่เป็นตลาดหุ้นเราก็ต้องบอกว่าตอนนี้เราเลยเทรดลักษณะอึดอัดหน่อย
อืม อืม
อันที่2เนี่ยของเมืองไทยก็คือว่าเรายังไม่เห็น earning upgrade ไง
อ่
อ่า
ใช่ไหม
า
earning ยังไม่มา
มีแต่ downgrade
ใช่นะ
นี่นะ
อ่า
ครับขอไปหน้าถัดไปเราไปดูตลาดอื่นบ้าง
อ่า ลองมาดู
อ่า
เมื่อกี้เราพูด
เทียบเมืองนอก
S&P
ถึงทางเลือก
เส้นนี้คือเส้นค่าเฉลี่ยข้างล่างลงมานี่ถูกละ
ถูกต้อง ใช่
ถูกแล้ว
สูงข้างบนนี่โอ้แพง
ใช่ครับนะครับเราก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยตลาดอเมริกาเนี่ยที่หลายคนบอกว่าเอ๊ะน่าจะได้ประโยชน์นะฟื้นตัวแต่ทำไมเทรดมาตั้งแต่ต้นปีอึดอัด
อันนี้ตลาด อเมริกา ฟื้นตัวเนี่ย เออ
อืม
อืม
ก็เพราะว่าตลาดของอเมริกาตอนนี้เทรดอยู่กรอบบน
อื
แพงแล้ว
ม
นะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ตลาดอเมริกาต้องการมากๆเลยเนี่ย
อ่า
ไม่ใช่ตัวเลขเศรษฐกิจ
ครับ
แต่เป็นตัวเลขของกำไรบริษัทที่ออกมาแล้วดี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 
อ่า
อ่าก็คือ earning ค่าตัว E เนี่ยจะเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
นะครับเราไปถัดไปนะครับ
ประเทศอื่นหน่อย
เราไปยุโรปกันบ้าง
เยอรมัน
ก็เยอรมันนะ
เยอรมันนะครับเยอรมันเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเทรดกันอยู่บริเวณตรงนี้แต่สิ่งที่ดีของตลาดเยอรมัน
ค่า PE อืม
อันแรกคือตัวเลขกำไรออกมาดี
โอ้โหตัวเลข
อ๋อ
ดีกว่าคาดนะครับเราเน้น
ออกแล้ว
ดีกว่าคาด
ว่าดีกว่าคาด
ในกลุ่มยุโรปนี่เขาพี่เบิ้มนะ
ใช่นะครับ
ดัคก็เป็นเยอรมันก็เป็นพี่เบิ้มเบอร์หนึ่งของในยุโรป
เบอร์หนึ่งยุโรป
ใช่นะครับแล้วก็ตัวเลขหลายๆอย่างของเขาเนี่ยเริ่มอยู่ในภาพที่แบบว่าดีขึ้นเรื่อย
ออกมาดี เอ๊ะแต่อย่างนี้แล้วมันติดกรอบข้างบนนี่ถือว่าแพงไหมฮะคือค่า
ๆครับ
PE แพงกว่าค่าเฉลี่ย
ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับสูงแต่ว่าเมื่อมันมีการปรับประมาณการกำไรขึ้นไปเนี่ย
อืม
ตัว PE เนี่ยเมื่อเทียบกับขอบเนี่ยไอ้เส้นสีฟ้าจะยกขึ้น
อ่า
อ่าโอ้
นั่นคือสิ่งที่เราดูว่าน่าสนใจ
อ่ะตลาดถัดไปเลยเป็นไง
นะครับ
นะครับอันนี้เป็นตลาดอะไรคุณปิ๊ก
นี่โอ้โหตลาดร้อนแรง
อันนี้นี่มัน
นี่มันหุ้น
แล้วฮะโอ้โหนึกว่าขึ้นผู้จุดไปดาวอังคาร
ต้องร้องเพลงของ Body Slam
เพลงอะไรพี่
เราจะไปแตะขอบฟ้า
อ๋อ
อ่า ก็อันนี้ที่เราคุยกันใช่ไหม
อันนี้คือ หุ้นจีน
หุ้นจีน
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบัวหลวง เราแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยมองตลาดหุ้นจีนเนี่ยมาในช่วงของตั้งแต่ไตรมาส 3ไตรมาส 4
ปีที่แล้วนะ
ช่วงที่แล้วนี่เราบอกโหซื้อถ้าเกิด
เออ
นี่ครับ
ไม่ลงทุนก็ใช้กองทุนนะ
ใช่ถูกต้องนี่เราอยู่ตรงนี้
ตอนนั้นที่แนะนำเพราะอะไร อ่า
นะครับสิ่งที่เราแนะนำก็คือว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยเทรดในลักษณะที่เรียกว่าเป็นตลาดที่ underdog อะ
อ่า
เรียกว่าโอ้โหเบื่อหน่าย
น่าเบื่อ
หลาย
นะครับ
นี่หลาย
น่าเบื่อมาหลาย
อยู่กันมา 5
ปีเลยนะ 2-3
ปี
ปี
ปีอ่ะ
อืม
ตลาดแบบนี้เป็นตลาดที่คนเนี่ยเลิกสนใจละ
อืม
เหมือนกับหุ้น
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเวลามันมีข่าวดีเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะมี demand ของหุ้นเข้ามา
อ่า
นะครับบวกกับ valuation ของหุ้นเนี่ยอยู่โซนล่างตรงนี้ไง
ก็ถึงยังไม่แพงช่วงนั้นอืม
อ๋อ ยังไม่แพงนะ
นะครับฉะนั้นเมื่อเราแนะนำมาเนี่ยพอมาถึงระดับตรงนี้เราก็บอกว่าระวังนิดระวังหน่อย
อ่าเมื่อ
เพราะว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยเริ่มแพงแล้วนะ
แพงมาก
เราคุยเมื่อวันจันทร์เองพี่บอกว่ามันแพงไปขายไปก่อน
โอ้โห
โอ้เมื่อวานนี้ออกข่าวเลยนะ
ลบมา 6%ครึ่ง
ลบ 6%ขึ้น
อืม
นะครับเพราะมันแพงไปจริงๆโดยภาพรวมนะครับถัดไปเลยครับดูเป็นไง
นะครับ มันแพงไปจริงๆนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นตลาด
อันนี้ ไฮไลท์อีกอันหนึ่ง
นิเกอิอ่า
ญี่ปุ่น คนไทยชอบไปญี่ปุ่น
เป็นไง อ่า
ชอบกินอาหารญี่ปุ่น
อืม
เรามาดูตลาดหุ้นญี่ปุ่นบ้าง
อ่า
เมื่อกี้เรามักจะเห็นหลายๆตลาดเทรดกันอยู่ตรงนี้
ขอบข้างบนเลยอ่า
สูงแพง
นะครับเราจะพบว่าเมื่อเทรดขึ้นไปถึงตรงนี้ลงเทรดตรงนี้ลงเห็นไหมใกล้ๆลงนั่น
อ่า อืม
อ่า
คือเป็นสาเหตุว่าตอนนี้เนี่ยหลังจาก correct ลงมาแล้วเนี่ยตลาดหุ้นญี่ปุ่นดูน่าสนใจ
น่าขึ้นไปอีกโอ
อ๋อ
นะครับตัวเลขเศรษฐกิจดี
้
ครับ
อืม
กำไรบริษัทออกมาดี
อืม
และมีธีมในเรื่องของ
อืม
share buyback
คือบริษัทซื้อหุ้นตัวเองคืนในกระดาน
อ่า
ถูกต้องนะครับ
เนี่ย
เยอะนะ
ก็ถือว่าเป็นตลาดที่น่าสนใจมาก
อยากลงทุนในกองทุนต่างประเทศคุณปิ๊กต้องทำไง
อ่ะ มี ก็มาที่บัวหลวงแล้วนี่นะ
เปิดบัญชี
ไม่ต้องไปหลาย
ปรึกษาไม่
นะ
ที่
ต้องไปหลายที่เราแนะนำได้หมด
มีเบอร์โทรไหมคุณปิ๊กมีเบอร์โทรไหมฝ่ายกองทุน
02นะ
อ่า
618 1018ถึง24ผมอยู่ทุกวันละครับ
ติดต่อคุณปิ๊กเลยนะโอ้วันนี้พวกเราครบถ้วนนะ
เออ อ่า
วันนี้รายการ Stock Signal ช่วงร.ว.ย. Special
อ่า
จบแล้วงั้นเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับพวกเรา3ท่าน
จบ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า มีเนื้อหาดีๆมาแนะนำกัน
วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหสนุกสนานแล้วก็
มีมุกตลอด
ใช่แล้วและที่สำคัญเนี่ยนะคะข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเขาทำการบ้านมาเพื่อที่จะเอามาให้คุณผู้ชมเป็นความรู้เพื่อจะไปปรับพอร์ตกันต่อไป
ไม่ใช่มาแค่ขำๆทุกอย่างทำบนพื้นฐานบนกลยุทธ์เรื่องของการลงทุน
อืม ถูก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 และนอกจากนั้นเนี่ยนะคะเราได้เห็นกลยุทธ์แบบนี้เห็นข้อมูลตรงนี้ไปแล้วแต่ยังไม่พอเพราะว่าเราจะมาจับสัญญาณกันแบบเข้มข้นมากขึ้นใช่ไหมพี่จอย
ถูกต้องเดี๋ยวจะไปตามเด็กพื้นฐานกับเด็กเทคนิคมาเหมือนเคย
อืม เอาเด็กพื้นฐานเขาก็อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วแต่เดี๋ยวต้องชวนเด็กเทคนิคมาเพิ่มเติมนิดนึง
เมื่อกี้เขาแอบไปเข้าห้องน้ำไง <laughs> ตามมาใหม่ตามมาใหม่
เราให้เขาเบรกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันได้ในช่วงของ
ค่ะ
Market Signal ค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ OIC Tips นะครับ ใน week นี้เรามาต่อกันในเรื่องของ Chart Pattern นะครับ ในตอนที่แล้วนะครับ เราได้พูดคุยกันถึงเรื่อง Pattern การไปต่อของราคาแล้วนะครับ หรือ Continuation Pattern ใน week นี้นะครับ เราจะมาคุยกันถึง Reversal Pattern นะครับ หรือเป็น Pattern เพื่อการกลับตัว ซึ่งการกลับตัวเนี่ยอาจจะหมายถึงกลับตัวจากขาขึ้นเป็นขาลง หรือจากขาลงเป็นขาขึ้นก็ได้นะครับ ก่อนจะไปถึงทฤษฎีนะครับ อยากให้มาดูตัวอย่างจริงกันก่อนนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติเราเจอหุ้นตัวหนึ่งนะครับกำลัง form pattern อยู่นะครับ pattern อาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับ แต่เราสามารถตีแนวรับแนวต้านไว้ได้นะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ยเราเห็น pattern แบบนี้นะครับ เราสามารถตีแนวรับไว้ที่จุดต่ำก่อนหน้านี้ได้ ถัดมานะครับราคาขึ้นไปทำจุดสูงใหม่ และลงกลับมาทดสอบที่แนวรับเดิมที่เราตีเอาไว้ แบบนี้เป็นการยืนยันแล้วว่าแนวรับที่เราตีเอาไว้เนี่ยค่อนข้างแม่นยำนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยเกิดการเด้งตรงแนวรับตรงนั้นถึง 2 รอบ ถัดไปนะครับราคาก็เด้งขึ้นมาทำจุดสูงนะครับ แต่กลายเป็นว่าจุดสูงรอบเนี้ยต่ำกว่ารอบที่แล้ว และก็ลงมาทดสอบแนวรับอีกหนึ่งครั้งนะครับคำถามก็คือว่าถ้าหลุดแนวรับนะครับหรือหลุดจุดที่วงไว้ตรงเนี้ย เราควรจะทำยังไง ถึงเราจะไม่เคยเรียนเรื่อง pattern เลยนะครับเราจะสามารถบอกได้ว่าถ้าหลุดจุดนี้นะครับที่เป็นแนวรับเนี่ยไม่ว่ายังไงเราก็ควรจะขายหุ้นออกไปก่อน นะครับเพราะมันเป็นแนวรับที่สำคัญ ก็จะเห็นว่าแนวรับตัวนี้นะครับเป็นแนวรับที่มีนัยยะ เพราะเกิดการทดสอบถึงหลายครั้งนะครับนั้นแนวรับไหนที่ยิ่งมีการทดสอบบ่อย และสุดท้ายหลุดลงมาเนี่ย แปลว่าราคาจะยิ่งลงแรง ซึ่งการที่เบรกลงมาแรงๆแบบนี้นะครับหมายถึงว่าแรงขายชนะแรงซื้อแล้ว ซึ่งถ้าเรามีหุ้นอยู่เราก็ควรจะขายออกไปก่อน มาเฉลยกันครับ pattern ที่เราดูไปเมื่อกี้นะครับเราเรียกว่า head and shoulder หรือหัวและไหล่นะครับเป็น pattern ที่มีการทำยอดถึง 3 ครั้งนะครับยอดตรงกลางเนี่ยสูงสุดเราเรียกว่าหัว แล้วก็จะมีไหล่ซ้ายและขวา pattern เนี่ยจริงๆแล้วบ่งบอกถึงจิตวิทยาเบื้องหลัง ราคาหุ้นเลยนะครับเพราะว่ารอบแรกเนี่ยราคาพยายามจะขึ้นนะครับแต่ลงมาก่อน และพยายามไปทำจุดสูงใหม่ที่เป็นหัว แต่สุดท้ายแล้วนะครับครั้งที่ 3 ที่เป็นไหล่ขวาเนี่ยราคาไม่สามารถทำจุดสูงใหม่ได้นะครับแปลว่าแรงขายเนี่ยเริ่มชนะแรงซื้อแล้ว สุดท้ายเมื่อราคาหลุดแนวรับนะครับหรือที่เราเรียกว่า neckline เนี่ย ก็เกิดการทิ้งนะครับหรือการแย่งกันขายหุ้นอย่างรุนแรง จุดสำคัญที่ต้องระวังนะครับเราจะไม่สามารถ confirm pattern head and shoulder ได้จนกว่าจะมีการทะลุแนวรับลงมาจริงๆ ดังนั้นจะเห็นนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถึงเราจะจำ pattern ไม่ได้ หรือไม่รู้จัก pattern เลยนะครับแต่ถ้ามีความเชี่ยวชาญในการตีแนวรับแนวต้านเนี่ยเราสามารถวางแผนและ action ได้ทันเวลาดังนั้นใจกลางของการดู pattern นะครับอย่างที่บอกเราไม่จำเป็นต้องจำ pattern เลยนะครับนอกจากมันจะเยอะเกินจนจำไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับมันยังไม่ได้ช่วยอะไรอีก ในชีวิตจริงบางทีไหล่ซ้ายอาจจะสูงหรือต่ำกว่าไหล่ขวาก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเท่ากันตามทฤษฎีนะครับแต่ขอให้เราเข้าใจหลักการว่าแรงซื้อหรือแรงขายเป็นฝ่ายชนะนะครับแล้วเราก็วางกลยุทธ์ให้เหมาะสมให้เราได้เปรียบก็พอแล้ว อีกหนึ่ง pattern นะครับที่เราเห็นได้บ่อยก็คือ double top และ double bottom นะครับ double top คือ pattern ที่มีการทำยอด 2 ยอดนะครับแต่ยอดที่2เนี่ยเท่ากับยอดแรก แปลว่าแรงซื้ออาจจะไม่สามารถชนะแรงขายได้แล้ว สุดท้ายราคาหลุดลงมาที่แนวรับก็เกิดการทิ้งหุ้นนะครับคล้ายๆ head and shoulder ซึ่งนี่ก็เป็นการกลับตัวจากขาขึ้นเป็นขาลงสำหรับ pattern double bottom นะครับจะเป็นการกลับตัวจากขาลงเป็นขาขึ้น ซึ่งมันบ่งบอกว่ามีคนกำลังพยายามซื้อหุ้นนะครับที่ราคาเดิมเนี่ย ตรงจุดต่ำของมันถึง 2 ครั้งนะครับสุดท้ายถ้าราคาสามารถเบรกตรง neckline ได้นะครับหรือตรงแนวต้านก็แปลว่า pattern เนี่ยได้เกิดการ break out ขึ้นไปเนี่ยอาจจะแปลว่าเป็นการกลับตัวที่มีนัยสำคัญได้การใช้ pattern นะครับข้อควรระวังคือยิ่ง pattern form ตัวนานเท่าไหร่ pattern นี้จะยิ่งรุนแรงเท่านั้นนะครับ pattern ที่ฟอร์มตัวภายใน 1 วัน 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์จะไม่มีนัยยะมากนะครับแต่ถ้าเป็น pattern ที่ฟอร์มตัวนานๆนะครับเช่นหลายเดือนหลายปีนะครับเมื่อเกิดการทะลุแนวรับแนวต้านที่สำคัญก็จะเป็นการกำเนิดของแนวโน้มใหม่นะครับที่แข็งแกร่งได้อันนั้นอย่าลืมนะครับการวิเคราะห์ pattern เหล่านี้ จะแม่นยำกว่าถ้าใช้ time frame ที่ใหญ่ขึ้น เอาละครับนี่ก็คือการวิเคราะห์ pattern นะครับเราก็คุยกันมาหมดแล้วนะครับทั้งเรื่อง pattern การไปต่อการกลับตัวสุดท้ายนะครับที่อยากฝากไว้คืออย่าท่องจำนะครับแต่ทำอะไรเนี่ยอยากให้เข้าใจถึงเบื้องลึกจริงๆนะครับซึ่งสุดท้ายมันจะโยงมาถึงจิตวิทยาของผู้เล่นในตลาดอยู่แล้วนะครับการวิเคราะห์ว่าแรงซื้อแรงขายเป็นฝ่ายชนะนี่คือหัวใจของการวิเคราะห์ทางเทคนิคสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับในเรื่อง chart pattern และการวิเคราะห์ทางเทคนิคสามารถเข้ามาเรียนได้ที่ Bullong Investment Station สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ